สวพ.อุบลช่วยประชาชน
ตอนนี้อาจารย์ชาญชัยพีระพานุรักษ์นะครับอยู่ในสายแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกมลคุณ
ครับ
เออ
นิชรา
อ่านินิชราใช่ไหม
คุณ
ค่ะ
ครับผม
นิชราครับ
นิชราแปลว่า
นินิชรา
ครับครับนิชราครับ
ใช่ค่ะ แปลว่าผู้ไม่มีความแก่ค่ะอาจารย์
โอ้โหไม่แก่สักทีฮะ
โอ้ชื่อเพราะจังเลยโอเค
ฮะ
<laughs> ค่ะ อาจารย์คะมี
ให้ผมรับใช้ครับวันนี้พี่น้องครับ
อ่ามี มี
ฮะมีคดี
มีคำถาม
เราจะคุยมีคำถามก่อนฮะ
จ้ะ มีมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีอนาจารหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
อ่า ครับ
คดีอนาจารเนี่ย มันมีด้วยเหรอ แล้วมันเป็นยังไงนะคะ มัน มัน มันมีโทษยังไงด้วยค่ะอาจารย์ มันต่างกับคดีข่มขืนกระทำชำเราทำร้ายร่างกายยังไงคะอาจารย์คะ
อืม ใช่ครับฮะ
ครับครับ
ค่ะ
คดีอนาจารนี่มันจะเป็นมีหลายระดับนะครับแล้วเรามักจะเข้าใจว่าการแก้ผ้าการเปลือย
ค่ะ อืม
อืม
การโชว์ลามกอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นอนาจารแต่
ฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือการกระทำอันควรขายหน้า
เห
โอ
เช่น้
รอ
สงกรานต์นี่ก็มีการเต้น
อืม
อื
เปลือยใช่ไหมครับ
ม
อย่างนี้มันเป็นความผิดละหูโทษ
ค่ะ
จำไอ้ปรับไม่มีโทษจำคุกนะครับมีเพียงแต่โทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทถ้าไป
ครับ
อืม
เต้นอยู่ในสถานบริการแล้วก็แก้ผ้าอย่างเงี้ยเจ้าของสถานบริการก็จะต้องรับโทษในกฎหมายพระราชบัญญัติสถานบริการ
อ๋อ
อันนี้
ส่วน
ครับครับ
อันนี้
อนาจารนี่หมายถึงการที่
จ้ะ
อืม
เราไปถูกเนื้อต้องตัวไปกอดจูบลูบคลำเขาโดยเขาไม่ยินยอมหรือยินยอมก็จะมีความผิดตามระดับมันครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อาจารย์อืม
การอนาจารนี่ก็เป็นมันจะต่างกับชำเราครับการผู้ใดกระทำชำเราหญิงเนี่ยโทษจำจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปีซึ่งโทษหนัก
ครับ
ครับ
อืม
แต่อนาจารนี่หมายถึงผู้ใดกระทำอนาจารซึ่งมีอายุกว่าสิบห้าปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายซึ่งอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ก็ต้อง
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ครับ
มันจะต่างกันกับข่มขืนคือข่มขืนนี่จำคุกตั้งแต่เลยนะครับต่ำกว่าสี่ปีไม่ได้
โอ้ ค่ะ
ฮะ
อืม
ฮะ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าข่มขืนมันก็จะมีระดับอายุถ้าต่ำกว่าสิบห้านี่ยอมความไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ฮะ
ทีนี้เกิน
อาจารย์ อาจารย์คะ
อืม
ชำ
เกินกว่านั้นไปก็คุยกันได้อยู่
ค่ะ
ถ้ายิ่งเป็นอายุมากๆเงี้ยก็ยอมความกันได้ครับก็คือ
อืม
ไม่ไปดำเนินคดีภายในสามเดือน
ค่ะ
ก็ขาดอายุความครับ
ครับ
อาจารย์คะ คำว่าชำเรากับข่มขืนนี่อันเดียวกันไหมอาจารย์
แต่ต่างกันอยู่นะครับว่าคือข่มขืนนี่มันก็มีอวัยวะเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับแต่
ค่ะ
อ๋อครับ
ว่าชำเรานี่อาจจะใช้เป็นไม่ใช่เป็นอวัยวะเพศอาจจะเป็นพวก
อ๋อ อ๋อ
อ่าอืม
นิ้วอะไรเงี้ยพวก
ฮะ
ค่ะค่ะ
อย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อแต่ก็ใกล้เคียงกัน
นะครับ
บางทีเราก็ยังงงว่า เอ๊ะ
อืม
ข่มขืนกระทำชำเรา หรือชำเราข่มขืนค่ะ
ครับมันเป็นคำต่อกันเลยนะครับ
อาจารย์ครับ ไอ้บางทีเราเห็นในข่าวนะอาจารย์ที่บอกว่า อ่า ไปยืนโชว์เปลือยโชว์อะไรที่ แล้วก็ตำรวจจับ แล้วก็มีข่าวรายงานว่าข้อหาอนาจาร อันนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าการกระทำอันควรขายหน้าครับ
เออ
อ๋อฮะ
อันนี้ปรับ ห้าร้อย
เอาครับความผิดละหูโทษมีเพียงแค่ปรับเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ที่เขาไม่เอาเป็นหนักหนาเพราะว่า
อ่า
การการแบบนี้มันมันอาจจะทำให้แบบเออคนเขาอับอับอายนะนะก็เลยเป็นการควรขายหน้าไปเ
ค่ะ
ครับ
ป็นความผิดละหูโทษซึ่งจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทคือคำว่าละหูโทษหมายถึงโทษเบาอยู่ใน
อืม
ฮะ
อืม
ประเภทท้ายสุดเลยในกฎหมายอาญาครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของ
ทีนี้ส่วนส่วนการกระทำอันควรขายหน้านี่ก็จะอยู่ในหมวดของละหูโทษซึ่ง
จ้ะ ค่ะ
มีแค่เพียงโทษปรับครับ
ครับ
เขาก็ไป
อืม
ครับ
พูดเป็นว่าอนาจารอนาจารจริงๆก็คือการกระทำอันควรขายหน้าต่อ
อืม อืม
หน้าธารกำนันโดยการเปลือยกายเผยร่างกาย
อืม ฮะ
หรือทำการลามก
ฮะ
อย่างอื่นเนี่ยนะครับแบบ
ปรับเยอะไหมฮะอาจารย์
ผมไปเทศกันแบบโชว์อะไรเงี้ยครับ
ห้าร้อยบาทนะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ห้าร้อยบาทครับตรงนี้ครับคุณกมลอยากดังเดี๋ยวเดินออกจากสถานีก็แก้เลยครับ
อาจารย์ครับกรณีฮะ ฮะ อาจารย์ครับกรณีที่บอกที่มีการ อ่า ไปถ่ายหนังโป๊ไปอะไรที่บริเวณสาธารณะนี่ยังไงฮะอาจารย์ครับ
อันนี้ถือว่าอนาจารหรือว่า
ก็ผิดกฎหมายอยู่ในเรื่องของ
อ่าการ
เผยแพร่สิ่งลามกใช่ไหมครับ
การ อืม
อืม ครับ
ค่ะ
หรือมีสิ่งมีหนังโป๊อยู่ในมือเนี่ยต้องรีบ
อ่า
เอาเอาไปคืนก็นะครับหมายถึงเอาต้องทำลายครับเพราะว่าไม่ไม่ผู้ใดมีครอบครองไว้มันก็เป็นความผิดเนาะ
ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ขอมาที่ประเด็นอนาจารต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ที่อาจารย์บอกว่า เออ อนาจารเนี่ยก็คือการถูกเนื้อต้องตัวใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าไม่ถึง
เดินไปก็ไปบีบหน้าอกเขาอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> นั่นคืออนาจาร
อันนี้แต่ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกระ กระทำการข่มขืนกระทำชำเราพวกนี้เนาะเป็นแค่อนาจาร
ใช่ครับมันไม่ มันไม่ถึงขั้นที่ได้ได้เสียกันนะทำนองนั้นนะครับมันมันแบบไม่มีการไปมีละเมิดแบบเข้าไปในส่วนต่างๆนะครับแต่ไปขยำตรงอวัยวะเพศอาจก็ผิดอนาจารเหมือนกันนะครับ
ค่ะๆค่ะ อืม ค่ะ สำคัญใช่ไหม อืม ค่ะ อาจารย์แล้วทีนี้ว่าใน ในกรณีที่บอกว่ามีโทษ อ่าจำคุก
อืม
สิบ ปีเนี่ยนะคะ อันนี้เกี่ยว
เกินครับไม่เกิน
มัน มันเป็นยังไงคะ แบบว่ามันก็
อายุหมายถึงอายุสิบห้าขึ้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้ต่ำกว่าสิบห้าก็จะโทษอีกระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ ก็จะหนักขึ้นเหรอคะ?
อันนี้ สำหรับอายุไม่เกินสิบห้าโดยหญิงยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ไม่เกินสิบปีแต่ถ้าเป็นการขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายมากก็โทษจำคุกไม่เกินสิบห้าปีครับมันมีหลายระดับนะนะเกี่ยวกับยิ่งอายุน้อยยิ่งโทษเยอะ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
อ๋อ ฮะ
ก็ ก็เหมือนกับ อ่า เด็กอายุไม่ถึง สิบห้า ปีใช่ไหมคะ
ฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะ
ทีนี้อย่างที่เราเห็นตอนช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรไปลูบหน้าเขาเอาแป้งไปทาเนี่ย
อาๆ
ครับ
จริงๆก็ผิดนะครับแต่ว่าเขาไม่ไปดำเนินคดีเป็นประเพณี
ๆค่ะ อืม
สงกรานต์ก็หยวนๆกันไปจริงๆไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตเขาก่อนเนี่ย
อืม
เช่นเห็นไหมขอทาแป้งเนี่ยขอทาแป้งเนี่ยอย่างนี้นะเออหรือจะ
ฮะ
ผู้หญิงบางทีก็กอดผู้ชายเลยเออกลายเป็นผู้หญิง
อา
อืม
ก็มีความผิดครับเพราะเขาใช้คำว่าผู้ใดครับเนี่ยทีนี้
อา โอ
อืม
ทีนี้ผู้หญิงแต่ทีนี้เขาเขียนว่าบุคคลนะครับผู้ใด
้ ครับ
ค่ะ
กระทำอนาจารแก่บุคคลไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายโดนหมดครับ
ครับ ก็
อืม
แล้วเมื่อก่อนนะครับ
คืออืม
ค่ะ
ครับ
มีมีเรื่องเกี่ยวกับพระ
ค่ะ
ไปได้ใช้คำว่าตุยแล้วกันเนาะ
ครับผม
ตุยกับสามเณร
ค่ะๆค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่าผู้ใดข่มขืนหญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยาซึ่งเป็นกฎหมายเดิม
อืม
อา
เพราะเอิญว่าสามเณรเป็นผู้ชาย
อา
ก็ไม่ผิดใช่ไหม?
มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่ข่มขืนกระทำชำเราจึงดำเนินคดีเป็นอนาจารเป็นเป็น
<chuckles> อา อ๋
อ๋อ
แบบนี้ครับ
อ ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นความผิดอนาจารไป
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนกฎหมายเป็นผู้ใดข่มขืนผู้ใดกระทำชำเราผู้อื่น
อืม
อา
ขืนกระทำชำเราผู้อื่นมันก็เลยว่าผู้ชายได้กับผู้ชายก็ผิดครับ
อ๋อ ตตอนนี้
ผู้หญิงได้ผู้ชายก็ผิดก็
อืม
ตอนนี้
ข่มขืนก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันมันตีตีกรอบลึกซึ้งมากขึ้นครับ
ครับ ครับผม ก็คือ
อืมค่ะ
ก็คือเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ
ครับ ครับ
อืม ทีนี้ว่า
เออแล้วนี้ก็ใช้คำว่าเด็กใช่ไหมครับกับผู้บุคคลอายุเนี่ยมันมันก็มีความหลายหลายอย่างไม่
ค่ะ อืม
ครับ
เหมือนกัน
แต่บางที บางทีเนาะ เด็กทุกวันนี้ค่ะอาจารย์ บางทีเขาก็คบกันเป็นฟงเป็นแฟน อายุไม่ถึง สิบห้า อย่างงี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
แล้ว แล้วคือโดยกฎหมายนี่บอกว่า
จัดเลยครับเยอะจัดเนี่ยครับ
จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็มีความผิด ถ้าเกิดว่าเด็กอย่าง
อา
ม. สอง ม.
อา
สาม อายุไม่ถึง สิบห้า สักคนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะเอาผิดกันยังไงคะอาจารย์
ป อา
ถ้าเกิดมันมีปัญหาพ่อแม่ผู้ปกครองจะเอาผิดอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อแม่จับได้ครับครับอาจารย์
มาอยู่ในบ้านเราคือเขาชอบลูกสาวลูกชายเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกเขากลับบ้านครับต้องให้พ่อแม่เขารับทราบเพราะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราพรากผู้เยาว์อีกครับ
อ้อ
ไม่ แต่แต่ผู้เยาว์ทั้งคู่อะ
อ๋อ
คือไม่ถึงสิบห้า
สิบ
ทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ <chuckles>
สมมติว่าสิบห้าทั้งคู่เนี่ยครับอาจารย์
นี่แหละกฎหมายก็คุ้มครองเราต้องแจ้งสถานีตำรวจนะว่าเด็กคนนี้มาอยู่ที่บ้านเราไม่มีเราไม่ประสงค์ให้อยู่นะไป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 แจ้งไว้ที่สถานีตำรวจเดี๋ยวพ่อแม่เขาเอาเรื่องบอกว่า
อืม อันนี้คือผู้ปกครอง
พรากลูกสาวเขามาอยู่กับลูกชายเราเนี่ยครับ
อ้าว ครับๆเอาอาจารย์ครับ
อืมค่ะ
ก็
เผอิญเผอิญเรื่องแบบนี้ไม่มีใครไปแจ้งไปไปจัดการก็เลยตามเลยจน
อา
ค่ะ
เกิดเป็นเรื่องเป็นราวที่เด็กนี้ท้องมีอะไรถึงมาดำเนินคดี
อืม
ครับ
ก็เป็นถ้อยเป็นความกันครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ สมมติว่าลูกชายไปอยู่ในบ้านของลูกสาวล่ะครับอาจารย์ จะเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนกันแหละนะครับ
ครับ
อาจจะโดนข้อหาพ่อแม่เขาหรือมันการเป็นเป็นคดีได้ครับ
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกัน
อืม
แต่ว่าเผอิญไม่มีใครไปแจ้งความไม่มีใครดำเนินคดีแล้วมันก็เลยตามเลยก็พากันทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวครับ
ครับ ครับ อ๋อ ก็เลยเป็น
อืม
แม้คนหายออกจากบ้านไปเกินกว่า
แบบนี้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องไปบอก
อืม
แจ้งความ
กล่าวกับสถานีตำรวจแล้วว่าให้ตามหาบุคคลหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆไม่น่าจะรอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมว่าน่าจะหายไปก็น่าจะตามได้เลยเพราะกฎหมายตัวนี้ก็อาจจะมีการแก้ไขครับ
ครับ อ๋อครับผม
อืมค่ะๆ
ครับอืม
ท้ายนี้อาจารย์มีอะไรฝากถึงไหมคะ สำหรับประเด็นเรื่องเนี้ยค่ะอาจารย์
ครับครับเรา จงเป็นบุคคลที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเนาะเป็นสุภาพสตรีครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
วัฒนธรรมไทยเนี่ยสอนให้เรารักนวลสงวนตัวไม่ให้ไปล่วงละเมิดผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำอะไรที่มันเหมือนกับไม่ให้เกียรติกันนะ
ฮะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ประเทศนอกนี่เขาเห็นเขาเคารพให้เกียรติให้ดูอันนั้นของเขายังชื่นชม Thailand and Smile อะไรไทยแลนด์แบบสยามเมืองยิ้มนะ
ฮะ
อ่า
เราเอาแบบนั้นดีกว่าครับยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันด้วยด้วยการที่ไม่มีแต่ต้องเนื้อตัวกันดีกว่า
Thailand of Smile ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ฮะ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
ดีครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์ชันชัยพีระพานุรักษ์นะคะ
ครับ
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
พูดถึงเรื่องอนาจาร
ค่ะ
สวพอุบลช่วยประชาชน